สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแทรกเตอร์โดม Channel ครับ วันนี้พามาดูครับ L ห้าศูนย์หนึ่งแปด SP นะครับ อันนี้ลงผานบุกเบิกครับ กับผาน DP สองสอง สี่ F Heavy Plus ทู ครับ ตัวนี้อ่าน่าจะเตรียมดินปลูกอ้อยนะครับ มุมนี้น่าจะย้อนแสงอยู่นะครับ จะพยายามยืนให้มันไม่ย้อนแสงนะครับ อันนี้ก็น่าจะใกล้เสร็จแล้วแหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ สิบเจ็ดนาฬิกา ห้าโมงเย็นนะครับ แดดก็เริ่มอ่อนๆนะครับ เพราะว่าแดดแรงมากนะครับ ถ้าจะมาถ่ายตอนช่วง บ่ายโมงบ่ายสองบ่ายสามเงี้ย มันก็ ร้อนจริงนะครับ มาดูครับ การทำงานของผาน สองสองสี่ เอฟ ครับ กับหญ้ารกๆนะครับ รู้สึกว่าจะเคยไถไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ มาดูนะครับ เดี๋ยวมาเดินตามรอยเลยกันนะครับ เพราะว่าจะเดินง่ายกว่ากันเนาะ โอ้ ดินก็จะค่อนข้างที่จะติดขาผานหน่อยนะครับ นี่ครับ โอเค ไม่ย้อนแสงครับ ฝั่งนี้ แสงสาดมาพอดีครับ มองเห็นได้ชัดเจนอยู่นะครับ เราเดินไปใกล้ๆหน่อย อันนี้ถือไม้กันสั่นช่วยนะครับ อ่า นี่ครับ โอ้โห เงา เงาคนถือกล้อง อ่า โอเค ประมาณนี้ นะครับ ตามแบบนี้ได้ครับ แต่ว่าฝุ่น ทั้งฝุ่นทั้งก็ นะครับ ยางโอตานินะครับ อ้วนๆ มาแล้วครับ บางครั้งน้ำหนักผานกับการไถมันก็ ก็มีอัตรานะครับส่งผลต่อการต่อกันอยู่นะครับ ไอตัว F เนี่ย F Heavy Plus ทู เนี่ยตามที่ผมอ่านตามใบคู่มือมันสามร้อยสิบห้ากิโลกรัมนะครับอ่าถ้ายิ่งใครถอดเป็นสามขาถามว่าเข้าลึกกว่ามันก็อาจจะมีเข้าลึกกว่าแต่ว่าน้ำหนักมันยิ่งจะน้อยนะครับ จากเดิมของผม F F ขาส้มอะครับ F ส้มทั้ง ทั้งพวงอะครับ อ่าแบบของผมนะครับนะแบบของผมนะถ้าใครรู้จักนะครับจะเป็นแบบ เอฟ หนึ่ง นะครับ อ่าไม่ใช่ เอฟ สอง นะครับตัวนี้เขาเรียก เอฟ สอง Heavy Plus สอง นะครับ อ่าตัวนั้นจะหนักสามร้อยห้าสิบกิโลนะครับอ่า ความแตกต่างก็จะมีไอ้พวกน็อตจับขาครับตัวนี้ก็จะมีสี่ไอ้พวกนั้นจะมีหกนะครับ แล้วก็โครงก็รู้สึกว่าโครงจะใหญ่กว่านะนะครับ แต่ก็เกินกันไม่มากครับ ก็ต้องดูการใช้งานไปนะครับ มาแล้วครับ นะครับอ่ะถ้าอยู่ใกล้ๆนั้นจะไม่ย้อนมากเท่าไหร่นะครับ ถ้าเดินทัน นี่ครับถ้าหญ้าหญ้าเยอะครับมันจะไปอุดข้างหน้าเลยครับ นี่นี่ครับ หญ้าเยอะนะครับหญ้าหนานะเขาเรียกหญ้าหนา <laughs> ถ้ามันเยอะมันก็จะไถยากนะครับเป็นอุปสรรคอีกนะ นี่ครับ ออกมาแซะนะครับถ้ามันเยอะ นี่ครับถ้ามันหนา มาดูกันต่อครับ มุมนี้ไม่ย้อนแสงครับ เดี๋ยวขยับมาข้างหน้าหน่อยครับตรงนี้จะเป็นต้นไม้บัง อันนี้เป็นไถโละตออ้อยนะครับตออ้อยเดิม อ่ะโอเคนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเอาไว้เจอกันกับผมคลิปหน้านะครับกับแท็กเตอร์โดมนะครับไว้ติดตามกันใหม่สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ